ผิวผู้ใหญ่หรือว่าผิวที่เป็นคนที่มีอายุ ถ้าเป็นคนที่มีอายุนะคะ ก็จะมีลักษณะของ ผิวที่แห้งกร้านขาดความชุ่มชื้นแล้ว เพราะว่าพออายุมากขึ้นเนี่ย ผิวก็ค่อนข้างที่จะขาดความชุ่มชื้น แห้ง เราจะสังเกตได้ว่ามือเท้าของเราจะแห้งลงนะคะ แล้วก็ผิวหน้าก็จะแห้งลงด้วยนะคะ มีความหย่อนคล้อยแล้วก็มีริ้วรอยเป็นเส้นๆเริ่มมาจากใต้ตานะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยนะ30 31 ขึ้นนะคะหรือคนที่สูบบุหรี่หรือว่ากินเบียร์กินเหล้านะ30 ก็เริ่มมี ลักษณะแบบนี้ เริ่มปรากฏให้เห็นแล้ว แต่ถ้าเราไม่อยากที่จะ แก่ก่อนวัยไปตามวัยนะกระชากวัย ก็แนะนำวิธีการดูแลดังนี้ค่ะ ให้นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะสำคัญมากดื่มน้ำให้เพียงพอ เพราะถ้าดื่มน้ำไม่เพียงพอนะคะ เช็คได้จาก ฉี่ ถ้าเป็นสีเหลืองอำพันเนี่ยก็คือเราควรจะดื่มน้ำได้แหละ และควรใช้สกินแคร์นะคะที่มีสารสกัดเข้มข้นกว่าท้องตลาดทั่วไปนะคะที่แนะนำจะเป็นพวกกรด AHA ปกติเนี่ยถ้าทั่วไปของท้องตลาดจะมีส่วนผสมประมาณ 3% เนี่ยก็คือสูงที่สุดละ แต่ถ้าอยากได้คุณภาพมากกว่านั้นนะคะใส่สารสกัด สูงมากเป็นคุณภาพมากนะคะถึง 65% แล้วก็รวมมีวิตามิน E แล้วก็วิตามิน C เข้ามาด้วยนะ ก็จะแล้วก็นำเข้าตัวไฮยาเนี่ยจะนำเข้าจากตัว สเปนด้วยนะคะ เราจะเห็นได้ว่าตัว texture นะคะที่มีสารสกัดตัวไฮยาเนี่ยค่อนข้างจะเข้มข้นมากนะคะ เราจะต้องใช้สารสกัดที่มันเข้มข้นกว่าท้องตลาดทั่วไปแล้ว เพราะว่าด้วยเรามีปัญหาเกี่ยวกับตัวของ ความหย่อนคล้อยของใบหน้านะคะ เราจะใช้ครีมตามปกติตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยก็คือเอาไม่อยู่แล้ว จะบอกให้เลยว่าเราเอาไม่อยู่แล้วนะคะ ต้องเพิ่มความชุ่มชื้นให้มากขึ้นทั้งดื่มน้ำเข้าไปด้วย จะไม่ได้ตรงจุดกับผิวหนังหรอก แต่ว่ามันก็ยังดีกว่านะคะ แล้วก็ทาเข้าไปนะคะ เราสามารถทาได้ตลอดทั้งวันนะคะ สำหรับใครที่มีตัว ตลับ cushion นะ สามารถเอาตัวเนี้ยหยอดลงไปในตลับ cushion แล้วก็ tap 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 ทั้งวันได้นะคะ เพื่อไม่ก่อให้เกิดริ้วรอยตัวเป็นเส้นๆนะคะ ทั้งใต้ตาเนี่ยจะเกิดไว แล้วก็ตัวนี้จะเกิดไวมาก ก็ ผิวเนี่ยก็จะ แนะนำให้ผ่อนคลายนะคะ โดยการทำกิจกรรมเกี่ยวกับการยืดหยุ่น อาจจะเป็นยืดหยุ่นโยคะหน้าก็ได้นะคะ ซึ่งมิเชลมีYouTube ลง YouTube ไว้ว่าโยคะหน้าลองไปหาดูที่มิเชลลีนะคะ YouTube ช่องมิเชลลีเป็นโยคะหน้านะคะ มิเชลก็จะสอนโยคะหน้าเพื่อให้ยืดหยุ่นหน้านะคะ แล้วก็เราสามารถโยคะตัวนะคะ มันก็จะช่วยได้ทั้งตัว อันนี้ก็สามารถที่จะลดริ้วรอยได้ เราก็ทำให้ดูเด็กลงด้วย และประเภทของผิวหนังนะคะ แล้วก็มันก็จะแตกต่างออกไปตามตัวไลฟ์สไตล์และก็ตัวกรรมพันธุ์ของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ และก็ข้อมูลต่างๆนะคะ สามารถเอาปรับไปใช้นะคะได้นะคะ สิ่งสำคัญกุญแจสำคัญก็คือการทดลองนะคะ ถ้าเห็นผลอย่างไรนะคะ ในการทดลองแล้วก็สามารถ inbox เข้าบอกมิเชลได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ